บักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอก อยากตำบักหุ่ง โอ้ย เป็นแซ่บแท้หน้าตานี่ กระถิน นี่ ใส่เข้าไปเบิดเลย บ่ต้องจ่งไว้ ยั่ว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  มาพี่น้องมา ตำบักหุ่ง ย่างหน้ากากหมู ทอดปลา
คั่วกุ้ง
ข้าวเหนียวฮ้อน คั่วกุ้ง แซ่บไปหาหมอ เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตา โอ้ย โอ้ย หอม ไหลไหลย่อยเลย บ่ต้องซิมเป็นบ่นี่
ซิมเลยครับ
เว้ย ซิมหน่อยนะ ซิมหน่อยนะ เอาเที่ยวใส่จานมึงดูเป็นไงหน้าตาไหม
สุดยอดครับ เดี๋ยว
โอ้ย
ปลาแดกจักหน่อย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ปลาแดกจักหน่อย
ขาดบ่ได้เล่นบ่ปลาแดก
ตำบักหุ่งใส่มะกอก
เอา ทอดปลา
ทอดปลายังเหลือคั่วกุ้งครับ
ทอดปลา ย่างหมู โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมชอบหลาย ตำบักหุ่งนี่คือขาดบ่ได้ ตำบักหุ่งนี่ ยังว่ามันขาดบ่ได้ ฟังเสียง ฟังเสียง
เทบึ้ม
โอ้ย
ตำบักหุ่งใส่มะกอก
หมดแล้ว